สามแสนผมตามแล้วเก็บอีกล้านนึงโอ้โหหน้าสองคู่ก็ทุ่มแล้วเลยก็ได้ฉันก็ชอบไปเจ้าบนทุ่มเหมือนกันนะอ่อร้านหนึ่งตามไปดูด้วยดูเหมือนเอจจะนำโชค ว่าไปอีกสองล้านเนอะตาเยี่ยคืนนี้มือตกจะเล่นมากเลยนะอ่ะหมอบซะเลยแต่กินนิดเดียวๆไปแบบตาเยี่ยมเล่นเถอะรีบกลับไปอยู่อาซอเถอะนะทุกท่านครับลาก่อนนะครับอ๋ตอตาเยี่ยมทำไมคืนนี้เอาเพื่อนมาขัดลาบเหรอไหนว่าจะเล่นกับยาสว่างไง <laughs> คุณก็รู้ว่าเขาหงอยเยี่ยแล้วอยากเขาอยู่ต่อนะครับอ้ะอี้ไปปลุกคนขับสิครับ ตาเยี่ยน,นจะกลับจริงเหรอกลับซิคืนพรุ่งนี้เขาเรียกใหม่ก็แล้วกันนะจางเถอะตัวใหญ่แต่ใจปราซิลน้วาว่าไงนะว่าฉันใจปราซิลเหรอะคนนคือพี่นันใช่ไหมครับให้เกียริก็เรียกผีนันไม่ให้เกียริเรียกพ่อก็ไม่มีความหมายในเมื่อทุกคนกำลังติดลมอย่างนี้ผมขอร่วมสนุกได้คนได้ไหมครับอืมอืมอือื ไม่ต้องรับผมเลยด้วยความยินดีเชิญละพ่อไปครัวน้ำร้อนเออคุณอาคืนนี้ล้างไพ่อีมากแล้วคุณจะเหนื่อยไปพักก่อนดีกว่าเน,นะเออนี่น้องสาว,วน้องช่วยเป็นคนแจกไพ่ล้างไพ่ให้ได้ไหมหนูเล่นไม่เป็นนะคะไม่เป็นเดี๋ยวก็เป็นนะเพราะว่าม,มีใครคัดค้านนะอะไรก็ได้น้ำค่อยเด่นๆเถอะ ห้างไพ่แล ie yeah, wow, ้วก็แจกเลยแจกไพ่ได้ว้าป่ะสิห้าร้อยกันแล้วกันเฮ้ยอะไรห้าร้อยเนี่ยมันน้อยไปของกลางพันหนึ่งแล้วว่าห้าร้อยได้ยังไง อ๋อห้าร้อยน้อยเหรองั้นเป็นห้าล้านก็นแล้วกันนะอโอกินจะคู่กันหรือไงนี่เอ็ดนะถ้ากล้าก็ตามมาทำไมตามผก,กินนะมีเอ็ดใบเดียวใหญ่นะพ่ักด้วยมีเอ็ดใบเดียวว่าไป็ห้าล้านหลบดีกว่าใครจะบ้ากล้าเล่นไปด้วยเหรออะไรกันเนี่ยหลบกันหมดเลยเหรอเนี่ย อันนี้ผมมีเอทกับสองเทาน้นเองนะเนอะโมขอบคุณที่อุปการะนะครับลองไยนอนเอะโอ้น้องนำโชคสองอันนี้ของน้องนะอันนี้ของพี่เอาซิเขาให้ก็รับไว้ซิขอบคุณค่ะส่วนอันนี้เล่นต่อทำาพชฉันุ <laughs> ดูสิเอ็ดนำโชค <laughs> เรียนแบบคุณลงลงานหนึ่งได้ไหมล้าน <laughs> <laughs> หนึ <laughs> ่งอาอตามไปล้านหนึ่งผมเกย์เพิ่หมหน่อยอีกสักาสามล้านแล้วกันนะดีไหม <laughs> อ้าพี่นั้นไม่ตามเหรอเออแล้วคุณล่ะไม่ตามเ้วยอไงใจถึงหน่อยสินะอ๋อว่าไงอ๋อขอบคุณนะครับแล้วคุณอ่ะจะตามไหมเออเอเกดีนักเลยอ้อขอบคุณที่อุปการะว้าวดันหลบทำพ่ายหนู ว่ามาแหมแมก็ว่าได้เลยครับเนี่ยอ่านิดหน่อยนะสามพันเล่นกันฉันพี่น้องอโอ้โดูดีทั้งคืนเลยว่ามาเลยคู่แม่มก็สองล้านก็แล้วกันแน่ใจนะว่าดวงดีออสองล้านตามไปด้วย แล้วแก็บอีกเท่านี้พี่นันคราวนี้พี่ครูผมแล้วนะแล้วก็จนปรรัญญาเล่นกับพี่นันให้มันสักทีเถอะนะดีมอ่ะอืมเอาไปเลยนี่น้องสาวแจกไพายจ้ะแบบนี้ก็มีด้วย สิตกผิดที่มันดูทีวีผิดช่องมันต้องดูกรอบตาให้ก่อนเรื่องพนันมันต้องใจถึงมึงพี่นั้นเพราะว่าพี่ใจถึงแต่ไพ่พี่น่ะใจไม่ถึงผมต้องแม่มครับเห็นไหมครับอ๋อเฮ้ยเออมันแล้เช้งแล้วครับเฮ้ย อขอโทษที่ทวงได้แค่นี้ก็ถือว่าถอนทุนแล้วนะพี่จริงวันหน้าพบกันใหม่อมขอบคุณควชิงตาที่แล้วมานะ่ะพี่ได้ไปสิบล้านนะคืนนี้พีติคือมาแค่เก้าล้านพี่ยังได้อีกล้านหนึ่งคงไม่เกินไปนะ